สวัสดีครับพ้อกันแล้วครับพี่น้องกับช่องน้องเอิร์นโฟนคือเก่า มื้อนี้มารถไถติดครับพี่น้อง เอามาดึงแล้วมาดึง 36 มาดึง 40 ครับ เรียบร้อย ลงกันเบิด ก็เลยเอา 50 มาดึงครับพี่น้อง ของแท้ครับ เบิ่ง เดี๋ยว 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 ดึง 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 แม่น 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 อันนี้ 50 ครับนี่ ของแท้ ติดสามคัน ติดสองคันพี่น้องเอ้ย เอาบ่าวแม็กรถไถซิ่ง อันนี้ของบ่าวแม็กรถไถซิ่งนะครับนี่เด้อ มันบ่าวแม็กมา ของป๋าเรียบร้อย มับมาครับ ผุนลงจำเผา เนี่ย คุณ ตอนนี้ให้ทีมงานอู่ช่างแบมจัดการ เกาะใส่กระสีกูได้คันบ่ใส่สลัก
นั่นแหละ ก้อนแค่ขาง
อันนี้ช่างนะจัดการเลย เอามาดึง 40 ครับ 40 ก็เรียบร้อย 40 บ่ขึ้น ฮะ ลองเบิ่ง เอา เซียนแหยะจัดการครับ ดูนี่ รถป๋านี่ บอก โอ้ย สลักรถ สลักรถ เออ ของแท้ครับ ของแท้ เอา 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 ยัง 40 ครับพี่น้อง เอาเขา เดี๋ยวให้เด็กหน่อยเอาเขาลุง โอ้ ของแท้เว้ย ของช่างแม็ก 50 ของแท้ เอาได้แงะมานี่ ดึงคันเดียวก็ได้บ่แงะ เอาออกมาคันนั้น โอ้ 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 ช่างแงะมาทำออกโหลดมันมา เออ เบิ่งที่พี่น้อง มีแต่เซียน มีแต่เซียนรถไถเด้อพี่น้องเนี่ย ฮะ แรงแท้ๆ แรงแท้ๆ ที่คันนี่ ของแท้ เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้รถป๋ามาดึง รถป๋ามาดึงรถลุงนะครับพี่น้อง 36 ของลุง 40 ติดนำกัน ก็เลยเอาบ่าวแม็กมาดึงครับพี่น้อง บ่าวแม็กมา 50 ของแท้ครับ นะ ตอนนี้เซียน โอ้ย พี่น้อง เอาเร็ว เดี๋ยว โอ้ย ว้าว ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดหลาย เฮ้ย มีเซียนรถไถของแท้ครับพี่น้องนี่ เซียนแงนี่ของแท้ครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่ง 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 ทีมงานอู่ช่างแบมครับพี่น้อง มาเอารถป๋าขึ้นพุ้น ไปแล้วพุ้น นะครับพี่น้อง ขึ้นยอดของบ่าวแม็กครับพี่น้อง บ่าวแม็กรถไถซิ่ง สามคันครับพี่น้องเอ้ย เปื้อนเบิด เปื้อนเบิดครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง เซียนแงะ ไปแล้วครับพี่น้อง เซียนของแท้ครับ เอาขึ้นแล้วพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจน้องเอิร์นโฟนด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาเอารถไถขึ้นครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สุดยอด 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 แจ๋ว